เจ้าซันวาร์ SWE 210E นะครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นเจ้าสามเพลานะครับ โลเบตสามเพลา อ๋อโลเบตอย่างนี้ แท็กต้องเหยียบล้อนะครับแท็กเหยียบล้อเลยนะ โอ้ เพิ่งรู้นะครับนึกแต่ก่อนนึกว่าล้อมันอันนี้ ท่านเตี้ยคือแท็กแมคโครต้องเหยียบล้อให้ยุบลงไปนะครับ สามคันนะครับ เพราะว่าเขาจะปล่อยให้ผม1,150,000นะครับ มันก็น่าซื้ออยู่นะครับ1,150,000หัวลากด้วยหางด้วยนะครับ แล้วดูก่อนนะครับ มันก็ ราคานี้มันก็ได้อยู่นะ1,150,000นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเจ้าหัวลากตัวนี้นะครับ เขาจะปล่อยให้ผมนะ1,150,000ดูไปแล้วมัน เครื่องมันเยิ้มนะครับ เครื่องน่าจะซ่อมยาก ซ่อมจบยากนะครับ เยิ้มหลายที่อยู่นะครับ power ก็เยิ้มเครื่องก็เยิ้ม ตัดสินใจ ก็ราคานี้มันขนาดนี้ก็ถือว่าราคาดีนะครับ ราคาล้านกว่านิดๆสภาพขนาดนี้ก็ถือว่าดี แต่ผมดูไปแล้วนะ ผมอยากได้อันใหม่ดีกว่า อันใหม่ไม่มีเยิ้มนะครับ
เอามอไซค์ไปนำนะ มอไซค์ เย็นเย็นเอามอไซค์มา
อันนี้ก็เตรียม ย้ายไปลง อำเภอภูเวียงนะครับ2คันให้เจ้าสันวัตไปก่อนนะครับ ฝากติดตามผลงานในแมคโครซิ่งด้วยนะครับโคกนองนาโมเดล สนใจก็ ทักแชท Facebook ในแมคโครซิ่งหรือ YouTube ในแมคโครซิ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัพผลงานโคกนองนาโมเดลให้พี่น้องได้รับชมกัน ได้มีทางเลือก ดูล้อยื่นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เยิ้มเยิ้มราคานี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ ดูไปแล้วเอาของใหม่ดีกว่านะพี่น้อง ของใหม่ก็หนักแต่งวดหน่อย แต่ไม่ต้องหนักซ่อมนะ นี่ก็กลัวต้องซ่อมอีก ตรงเพลาหน้าก็ เหมือนซึมซึม ซึมหลายที่นะครับ เยิ้มหลายที่ พวกผมชอบเล่นรถใหม่นะครับ แต่ถ้ารถเก่าสภาพดีราคาถูกโดนใจก็เอารถเก่านะ แต่นี้ดูแล้ว กลัวลำบากตอนซื้อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเข้าอู่เดี๋ยวเข้าอู่เสียเงินซ่อมเยอะ แต่ว่าน่าจะเอาอันใหม่ ดีกว่า เพื่อความสบายใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม